สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันอีกแล้วนะคะ และกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของคุณครูมีชื่อว่า เจ้ากระต่ายกระโดดดึงดึงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาฝึกซ้อมการทำเจ้ากระต่ายกระโดดดึงดึงกันก่อนค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะเราก็ต้องเอาสองนิ้วแบบนี้นะคะมาเป็นหูเจ้ากระต่ายก่อนค่ะเด็กๆทำแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมากระโดดเป็นท่าเจ้ากระต่ายน้อยกันค่ะ เรานับไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆหนึ่งสองสาม ดึงดึงดึง เมื่อเราฝึกซ้อมท่าเจ้ากระต่ายกระโดดดึงดึงกันแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ดูสิเจ้ากระต่ายมันนอนจนเกือบจะเที่ยงวัน เรามาลองร้องเพลงปลุกมันดีไหม ดูง่วงเหงา ช่างขี้เศร้า เอ้า ตื่นเร็วเข้าเจ้ากระต่าย โดดเจ้ากระต่ายโดดดึงดึงดึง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  ดูสิเจ้ากระต่ายมันนอนจนเกือบจะเที่ยงวัน เรามาลองร้องเพลงปลุกมันดีไหม ดูง่วงเหงา ช่างขี้เศร้า เอ้า ตื่นเร็วเข้าเจ้ากระต่าย โดดเจ้ากระต่ายโดดดึงดึงดึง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 
และเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากคุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย